รีวิวเสื้อวันเกิด ก็นะคะเสื้อวันเกิดของเหมยก็จะเป็นรูปเทปตรงนี้อู้ใหญ่นะ เหมือนเหมือนจะไม่ใหญ่แต่ก็ใหญ่ เอ๊ะ อืมก็สวยดี <laughs> ก็เป็นรูปเทปแล้วก็ชื่อเทปก็เขียนว่าเหมยอายุสิบแปด แล้วนะคะ แบบว่า ตอนนั้นคิด คิดยังไงนะ ประมาณว่าแบบ เหมือนมันคือเทปแบบความทรงจำของเราอะ ว่าแบบเราเดินทางจนมาถึงอายุสิบแปด ยังมีเครื่องเล่นเทปไหมมีค่ะอยู่ตรงนี้ เมื่อก่อนชอบฟังวิทยุจากเทปมาก เพราะว่าเราเอ่มเอาเทปมาแล้วฟังหมดละ แล้วก็เลยชอบฟังเพลงวิทยุ แต่ว่าตอนเนี้ยหูฟังของเราที่มันเป็นหัวกลมอะมันพัง ก็เลย ก็เลยไม่มีหูฟังฟัง ก็เลยไม่ได้ฟังเลยนั่นสาวเว้าเหรอ อืม เรียกว่าซาวเบาก็ได้ใช่ไหม หนูไม่รู้เหมือนกัน ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเอาไว้เอาไว้เล่นเทปอะ ใช้รุ่นไหนนะนะ เอ่มพูดได้เหรอคะ <laughs> นั่นแหละมันของหนูมันจะเป็น กอได้มันกอได้ หรือเปล่านะ ใช่ของกอได้ เอ่มของหนูอัดเสียงไม่ได้ ใช่อัดเสียงไม่ได้แล้วก็ ฟังวิทยุ เอ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ อืม แค่นั้นแหละ <laughs> ฟังวิทยุจากเทป ไม่ฟังวิทยุจากเครื่องเล่นเทป <laughs> ถ้ากอไม่ได้สิบแปด มันแต่รู้สึกว่ามันมีรุ่นที่มันกอไม่ได้ด้วยนะ ใช่ไหมก่อนก่อนที่มันจะเป็นยุคที่มันกอได้ มันก็จะมียุคของเครื่องที่มันกอไม่ได้ก่อน หรือเปล่า เคยโทรไปขอเพลงในรายการวิทยุไหม ไม่เคยโทรไปแต่ว่า มันจะมีรายการหนึ่งที่มัน เอ่อ message Messenger ไปหาในเพจแล้วก็ขอเพลงได้ แล้วก็ก็เคยทำนะ แต่ว่า ก็ไม่เคยอยู่ฟังเพลงตัวเองเลย <laughs> ออกก่อน มีศิลปินที่ชอบไปเพื่อหาเทปให้ โอ้ my god จริงมี แต่ว่าเหมยอะนึกไม่ออก เพราะว่าช่วงเนี้ยเหมยไม่ได้ฟังเพลงแบบว่ายุคเก่าแล้ว มันจะมีช่วงหนึ่งที่เหมยชอบฟัง แต่ว่ามันจะเป็นของฝั่งเกาหลี แต่ถ้าของไทยก็จะเป็นอืม ฝันลำเอียงของใครนะ นั่นแหละ คนนั้นแหละ แล้วก็แบบ มีใครอีกทาทายัง ก็ ก็ศิลปินยุคนั้นประมาณนั้นก็ได้หมดเลยค่ะ ใช่ เคยเอาเทปไปแช่ตู้เย็นป่ะเคยค่ะ ไปแช่ช่องฟิตเพราะว่ามันมันอะไรนะ มันยืด มองใส่ขีบเบาๆหน่อยครับ <laughs> แจ้ดนุพลใช่แล้ว พี่แจ้ลุงแจ้เออบางคนเรียกพี่บางคนเรียกลุง <laughs> เด็กเก้าศูนย์แล้วเนี่ย เอาจริงชอบ ชอบยุคแปดศูนย์มากกว่า แปดศูนย์ กับ ห้าศูนย์หกศูนย์ขนาดนั้นเลย ใช่ ชอบแบบ ดนตรีบรรเลง ก็ชอบค่ะ แบบ คิดออกปะ เพลง เพลงที่แบบ ในงานเต้นรำ หรือว่า เพลงในยุคที่ใส่กระโปรงสุ่ม อะไรประมาณนี้ วงเดี๋ยวนี้ก็ทำเทปกันเยอะ ใช่ เดี๋ยวนี้ทำเทปเยอะ แต่ว่ารู้สึกว่าแพงนะ แบบเท่าที่เคยเห็นอะแพง แต่แต่ก็เข้าใจ เพราะว่าต้นทุนการผลิตก็น่าจะสูงเหมือนกัน ชอบ Maroon ไฟว์เปล่า ชอบค่ะ เมื่อก่อนชอบมาก มันมันจะมีหลายยุคที่เราแบบ อ่ะ ยุคแบบเด็กๆ อนุบาลอะไรเงี้ย เราอาจจะชอบฟังลูกทุ่ง เพราะว่า เพราะว่าคุณย่าเราชอบฟังเพลงลูกทุ่ง แล้วก็ประมาณประถม เราก็จะชอบฟังเพลงแบบสากล พ่อจะชอบแบบฟังเพลงร็อก เพลงสากลอะไรแบบเนี้ย ก็จะฟังเพลงสากลเยอะมาก แล้วก็แบบ Beatles Bee Gees เอ่อ ก็ประมาณนั้น ประมาณนั้นด้วย แต่ว่าสองวงนี้เหมยไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่ ใช่ ยุควิกตอเรีย อืม อืม ประมาณนั้นก็ได้ คือตอนเนี้ยเหมยจะเปิดตัวอย่างให้ทุกคนฟัง แต่ว่าเหมยเปิดไม่ได้เพราะว่า YouTube ในเครื่องแท็บเล็ตเหมยเป็นอะไรไม่รู้ มันแบบว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฟังคาราบาวไหม ก็เคยฟังบ้างตอนที่อยู่กับกง <laughs> กงชอบฟังคาราบาว แบบเปิดเทปเอา แล้วเหมยก็เคยแบบ ไม่รู้เรื่องไง เป็นเด็กไง จำได้เลย เอาเทปมาดึง ดีแล้วเขาไม่ตีอะ <laughs> เอาเทปมาดึงอะ